จานนี้จะเป็นขนมจีนน้ำยากะทิหมูสับนะคะ ขั้นตอนการทำง่ายมากๆ ง่ายจริงๆนะ เริ่มต้น เราก็ตั้งกะทิ นะคะ หัวกะทิ แล้วเราก็ละลายพริกแกงเผ็ดลงไปนะ กบจะใส่กระชายไปในตอนนี้เลย เพราะกบต้องการให้กระชายเนี่ยมันเปื่อยนุ่มนะคะ พอละลายได้ที่ปุ๊บใส่หมูบดลงไป เนาะ พอหมูบดปุ๊บใส่ก้อนปรุงรส หรือจะปรุงรสด้วยน้ำปลาก็ได้นะคะ ชิมรสให้ หอมกระชายนะ มีกลิ่นพริกแกง มีกลิ่นหมูสับพอสุกเรียบร้อยแล้วปิดไฟ ฉีกใบมะกรูดใส่นิดนึง เสร็จแล้ว ง่ายจริงๆ ทานคู่กับขนมจีนแล้วก็ผักตามชอบนะคะ มีไข่ต้มด้วยก็เลิศ อย่างขนมจีนตัวนี้เนี่ยของกบซื้อมาจากเพื่อนนะคะ จะเป็นขนมจีนสดอบแห้งนะ เวลาใช้ก็ง่ายดีแค่แช่น้ำแล้วก็ลวกก็ใช้ได้เลยเก็บได้นาน เอาละ ทีนี้ชิม จะสังเกตได้ว่า หอมนะคะ อันนี้จะมีกระชาย มีใบมะกรูดนะ แปะแปะแปะไว้ตรงนี้ ชิมนะ คำใหญ่หน่อยแต่ก็ชิมนะ จะมีความเผ็ด แต่ไม่มากนะคะ และหอมกระชายเนี่ยเน้นๆ ใบมะกรูดจะช่วยเสริมกลิ่นและรสนะคะ ทำง่ายๆไม่ถึง 15 นาทีก็เสร็จแล้ว ยกเว้นเวลาลวกผักนะ ง่ายจริงๆ ลองดูนะ